แอฟ ทักษอรถึงกับมองบน หลังเห็นภาพล่าสุดนนกุลในไอจี เอ๊ะมีคนหวง ล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรถึงกับมองบน หลังเห็นภาพล่าสุดของนนกุลชานนท์ในอินสตาแกรมส่วนตัว เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นนกุลชานนท์เพิ่งประกาศจีบแอฟ ทักษอรไปหมาดๆ เป็นคู่รักต่างวัยคู่ใหม่ของวงการบันเทิง แถมยังบอกอีกว่าจากสถานะแฟนเป็นภรรยาจะติดจรวดแน่นอน ล่าสุดทางด้านนนกุลได้ออกมาโพสต์รูปภาพในอินสตาแกรมอวดซิกแพคพร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ในที่สุดก็เริ่มหวนคืนทีละนิด Finally it's starting to work comeback ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิง เข้ามาคอมเมนต์ไฟลุกกันเพียบ แต่ทางด้านแอฟ ทักษอรได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิรูปมองบน ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหวงหรือเปล่านะ